เพื่อทำให้ความฝันกลายเป็นจริง เพื่อเป็นฮีโร่
ห้องเอที่มีประสบการณ์จากของจริง และห้องบีที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีงั้น รอดูเลย
ห้อง A มาห้อง B การฝึกต่อสู้ครั้งนี้ พวกเราจะหุบปากไปเลย
การดวลครั้งนี้เราจะต้องชนะอย่างสมบูรณ์แบบแน่นอน ไปกันเถอะ
หายห่วง ชนะแน่นอน
突き上げたナンバーワンが指さす空の彼方、今よりも高い景色が。
ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะเราคือสาขาฮีโร่
เพื่อที่จะได้เป็นฮีโร่ เราก็ต้องทำตัวให้สมกับเป็นฮีโร่หน่อยสิ
ต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้
ไม่มีใครหยุดฉันได้
เพื่อทำสิ่ง ที่ฉันต้องอยากเป็น
ฉันรู้สึกว่า ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ทำได้หมดเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องไปให้สุด
เนโกะคุง